สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok X next generation นะครับ ซึ่งภาคนี้เนี่ยผมรอมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ภาคนี้เป็นภาคที่ผมมองว่าดีที่สุดสำหรับผมนะตอนนี้นะครับ ภาพก็สวยนะครับ แล้วก็ระบบเกมก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆ <laughs> คือถ้าใครชอบภาคอื่นๆมันก็ไม่ว่ากันนะ แต่ว่าสำหรับผมอะผมเล่นมาทุกภาคแล้วไง แล้วอารมณ์แบบว่าสำหรับผมอะภาคเนี้ยคือแม่ง work อะแม่ง work มากอะแล้วตอนนั้นอะผมเล่น Eternal Love อยู่เหมือนกันนะครับ เล่น Eternal Love แล้วก็มาเล่นไอตัวภาคเนี้ยเนี่ยแหละ คือเมื่อช่วงปีที่แล้วหรือต้นปีเนี้ยนะครับ มันจะมีการทดสอบของภาคนี้อยู่ ซึ่งผมมาเล่นแล้วลองทดสอบแล้วรู้สึกว่า มันมันใช่ <laughs> มันใช่ มันเป็นภาคที่กำลังตามหาอยู่นะครับ ก็สำหรับผมจะเพาะชอบภาคนี้เป็นพิเศษนะครับ แต่ว่า Eternal Love ก็ดีนะ เพื่อนๆก็เลือกว่าตัวเองชอบภาคไหนหรือเล่นแม่งทุกภาคเลยก็ได้ <laughs> โอเค ก็สำหรับภาคนี้นะครับ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วง closed beta เนอะผมคิดว่าน่าจะ Open Beta ก็ประมาณกันยาตุลาประมาณนี้เขาน่าจะเปิดให้เล่นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าข่าวตัวเนี้ยมาตั้งมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ข่าวตัวเนี้ยที่ว่าจะเปิดก็มาตรงกับช่วงต้นปีนี้ที่ว่าบอกว่าเขาจะเปิดช่วงประมาณเนี้ยนะครับ ก็ตรงกันผมคิดว่าน่าจะไม่เกินกันยาตุลานี้ได้เล่นแบบ Open Beta แน่นอน ซึ่งช่วงนี้นะครับเป็นช่วง closed beta ถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาเล่นนะครับ อยากจะเข้ามาทดสอบเซิร์ฟเวอร์เนี้ยเป็นของไต้หวันนะครับ ถ้าใครเข้ามาโหลด patch ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับ ก็สามารถใช้ วี พี เอ็น เชื่อมต่อได้นะ แต่ณปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมไม่ได้เชื่อม วี พี เอ็น นะ แล้วก็ตัวก็ไม่ได้อยู่ที่ไต้หวันด้วย ก็อยู่ที่ไทยนะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยววิธีการเล่นดาวน์โหลดอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่ม step แรกเลยนะ step แรกนะครับ ให้เราดาวน์โหลดไฟล์ APK ที่อยู่ตรง description นะครับ ด้านล่างคลิปนะ ซึ่งไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ APK ที่ผมได้มาจากเพจ Rom so นะ ซึ่งเพจนี้เนี่ยจะเป็นเพจเกี่ยวกับข่าวสารและข้อมูลของเกม Ragnarok ไม่ว่าจะเป็น Eternal Love Origin หรือ Ragnarok X Next Gen นะครับ ซึ่งตัว Ragnarok ภาคนี้เนี่ยผมก็ได้ข่าวแล้วก็รู้มาจากเพจนี้นะครับ ล่าสุดเนี่ยจริงๆติดตามมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ยไม่ค่อยได้ติดตามข่าวแรกเลย แล้วก็เพิ่งมารู้ได้ก็เพราะเขาเนี่ยแหละ ตัวเนี้ยเรารอมานานแล้วก็เลยได้เล่นนะครับ เพราะว่าติดตามเพจเขาไว้นะครับ เราดาวน์โหลดไฟล์ APK มาแล้วนะครับ แล้วก็มาดาวน์โหลดแอปตัวต่อไปก็คือแอป RAR นะครับ ซึ่งเป็นแอปในการแตกไฟล์ APK นั่นเอง คือแตกไฟล์นะครับ ถ้าใครสามารถแตกไฟล์ได้โดยไม่ต้องใช้แอปนี้ก็ใช้แอปนั้น หรือว่าตัวเครื่องสามารถทำได้อยู่แล้วก็ใช้ระบบของตัวเครื่องก็ได้ แต่ถ้าใครทำไม่ได้นะครับ ให้โหลดแอปตัวนี้นะ RAR นะครับ ใน Google Play Store มีให้โหลดนะ ต่อมาครับ หลังจากนั้นเราจะเข้ามาสู่ในไฟล์ส่วนตัวครับ รูปแอปที่เราโหลดมาได้นะครับ ที่เป็นไฟล์ APK จะเป็นรูป Devil ทางด้านซ้ายซ้ายมือนะ สีส้มๆนะครับ โอเค เรามาดูที่จัดเก็บข้อมูลภายในครับ ไปที่ดาวน์โหลดครับ ตัวนี้เนี่ยด้านบนสุดนะครับ R O X Next by R O M S O นะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆจะเป็นรูปตัวไฟล์ APK ตัว Devil เมื่อกี้ที่ให้ดูนะ เขาก็จะให้กดครับ ถ้าเข้าไปที่แอป อาร์ เอ อาร์ เขาจะแตกไฟล์มาเป็นตัวนี้ ตัวนี้เลยเนี่ย ตัวนี้เลยนะครับ พอแตกไฟล์มาแล้วเนี่ยเรากดเข้าไปครับ กดเข้าไปเนี่ยก็จะมีไฟล์สองตัวนะครับ เป็น main หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ ตัวด้านล่างครับจะเป็นตัวติดตั้งนะ เป็น R O X Next Gen เนี่ย ตัวติดตั้งไฟล์ APK แล้วก็กดไปครับ เพื่อให้ติดตั้งลงที่เครื่อง หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากลับมาที่โฟลเดอร์นี้ต่อนะ กลับมาที่โฟลเดอร์นี้เรากดตัว main หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ครับ แล้วก็กดคัดลอกนะครับ ถ้าเราไม่กดคัดลอกไม่ทำตามกระบวนการนี้นะครับ เราติดตั้งอย่างเดียว พอไปเล่นเกมแล้วจะเจอปัญหาที่ว่าเข้าเกมปุ๊บขึ้น Gravity โอ้โหเท่เลย จะได้เล่นแล้ว พอมันจะโหลดอัพ patch นะครับ หน้ามันจะเป็นสีฟ้านะครับ เพราะงั้นให้ทำขั้นตอนนี้ตามที่บอกนะ กด Copy Link มาครับ เราย้อนกลับไปที่หน้านี้นะครับ นี่หน้านี้นะ หน้าที่จะเก็บไฟล์ภายในนะครับ อ่ะ ย้อนไปหน้าแรกเลยแล้วกันจะได้เห็นตรงๆกันนะครับ ย้อนกลับมาหน้านี้เลยนะครับ หลังจากที่ Copy ไฟล์ main หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง มาแล้ว แล้วก็ไปกดที่จัดเก็บไฟล์ภายในครับ เลือกที่ Android ครับ ต่อมา โอ บี บี ครับ โฟลเดอร์ โอ บี บี นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าทุกเครื่องมีเหมือนกันไหม แต่ถ้าไม่มีทำยังไงก็ได้ให้มีโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ทำยังไงก็ได้ ผมไม่รู้ว่ามันต้องโหลดแอป หรือโหลดข้อมูลอะไรมาเพื่อให้มันมีหรือเปล่านะครับ แต่นี่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็กดไปที่ โอ บี บี ครับ ต่อมาครับให้ไปกดที่ Compre นะครับ Compre R O G T นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ให้กดที่ตัวนี้ปุ๊บ อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะ กดครับ แล้วก็เอาไฟล์ main หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยมาวางไว้ในนี้นะครับ พอวางปุ๊บ เราก็กดเข้าเกมครับ ซึ่งตัวนี้ผมวางไว้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องวางซ้ำนะครับ เราก็ไปกดเข้าเกมครับ ปึ๊บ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  ถอยมา อันนี้ตัวเกมก็ทำการโหลด patch เรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหาไม่ติดจอฟ้านะครับ ปึ๊บ อ่ะ ลองเข้าเกมดูครับ นี่ครับ เข้าเกมได้ปกติเลยนะ อ่ะ นี่เข้าถึงในตัวเกมเลยนะครับ นี่เป็นไง ภาพสวยไหมเกมนี้นะครับ ภาคนี้ภาพค่อนข้างที่จะสวยนะครับ แล้วก็เล่นแบบสามมิติค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นภาค Eternal Love เนี่ย เวลาเราเล่นสามมิติ ผมดูบางทีแล้วมันเล่นไม่ค่อยถนัด แต่ว่าถ้าในภาคเนี้ย เพื่อนๆดูนะ ผมจะลองตีให้ดู กดออโต้ได้นะ เนี่ยครับ คือภาพมันเป็นสามมิติด้วยนะครับ เป็นสามมิติ แล้วก็เวลากดเล่นใช้ skill อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวก ดูภาพมันไม่แบบ ไม่เหมือนของ Eternal Love อะ Eternal Love ถ้าซูมภาพใกล้ๆอย่างเงี้ยมันดูแบบ มันต้องใช้ตัวกล้องคาเมล่าช่วยนะครับ แต่นี้ไม่ต้องเลยนะครับ ก็ทำให้ดูเล่นเป็นเกมสามมิติได้เหมือนบน พี ซี เลยนะครับ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ในช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook Rabbitcream นะครับ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้า See you again next time เจอกันครับ บ๊ายบาย